สวัสดีเจ้าเพื่อนๆวันนี้เราก็ จะพาไปขึ้นดอยเจ้าวันนี้ก็คือคนดอยไปขึ้นไปแอวดอย วันนี้เราจะไปแอวดอยช้างกันนะเจ้า การเดินทางก็ ก็สบายๆเจ้าถนนถนนอาจจะแคบนิดนึงแต่ก็ไปได้แบบว่าสบายๆเลยเจ้าขับรถแบบ รถเก๋งรถเก๋งก็ขึ้นได้นะเจ้าเพราะว่าทางมันก็บ่ได้ชันมาก วันนี้เราจะไปดอยช้างไปอาข่าฟาร์มวิวเจ้าเราจะไปดูแกะกันเจ้า ตอนที่เรานั่งรถไปก่อข้างทางนี่แบบว่าสวยงามมากเจ้า จากปากทางปากทางแม่สวยไปถึงดอยช้างไปถึงอาข่าฟาร์มวิวนี่ก็จะอยู่ประมาณสักสิบห้ากิโลเจ้าเดินทางแป๊บเดียวค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเจ้าอาข่าฟาร์มวิวเราเลือกไปวันธรรมดานะเจ้าขนาดวันธรรมดาคนยังเยอะเลยอะ แต่ถ้าไปวันเสาร์อาทิตย์นี่คาดว่าคนน่าจะนักขนาดเลยเจ้า
กันมาแอลดอยจ้างเจ้าที่เขามาแอลนี่คือเขาเป็นห้องอาอาข่าฟาร์มเจ้าตอนนี้เป็นมีชุดให้เจ้าตัวอ่ะเดี๋ยวเขาจะเจ้าชุดอาข่าใส่กันนะเจ้าเดี๋ยวรอดูชุดงามๆนะเจ้า เพื่อนๆทุกคนเจ้าตอนนี้เราเราเปลี่ยนชุดเรามาเจ้าชุดเปิ้นให้เจ้าชุดละแปดสิบบาทเจ้าชุดของอาข่านี่ <laughs> ชุดละแปดสิบบาทเจ้าแล้วก็เขาก็เข้ามาชมฟาร์มแกะ ตอนตอนนี้เขาเป็นดาวอยู่ในนี้เจ้าพ่อมีแต่คนมอง รู้สึกว่าข้างล่างมันเย็นๆเจ้าบรรยากาศเหมาะขนาดเลยอ่ะบรรยากาศดีมากๆเลยเจ้า ไปเดี๋ยวพอบรรยากาศมาๆกัน นี่คือบรรยากาศของฟาร์มแกะเจ้าอาข่าฟาร์มขึ้นมาจากแยกแม่สวยบะไก่เลยเจ้า ประมาณสิบกว่ากิโลก็มาถึงแล้ว ตอนนี้เราใส่ชุดรู้สึกว่าลมปั้นแล้วมันโล่งๆรู้สึกว่ามันโล่งๆอ่ะ นี่คือทางเข้า
เพื่อนๆ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะเจ้าเราจะเราจะเสียบัตรค่าผ่านประตูเข้าไปดูแกะนี่ประมาณหนึ่งร้อยบาทเจ้าหนึ่งร้อยบาทเราก็ไปแลกซื้อเครื่องดื่มได้หนึ่งแก้วนะเจ้า แล้วก็จะเราก็จะเดินเข้าไปแล้วเราก็จะเจอแกะแบบตัวอ้วนๆนะฮักๆทั้งนั้นเลยเจ้าเพื่อนๆดูโอ้โหมีแต่แกะอ้วนๆ
ได้มาใกล้ชิดกับแกะดู มันกำลังเล็มหญ้าอยู่อะ ขนมันนิ่มๆขนมันหนามากเลยอะ ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยดูสิทุกคน น่ารักขนาดเลย ลูกมันมาแล้วฮ้องหาแม่แล้วก้าแม่แม่แม่อยู่นี่ลูก อ้ายแม่อยู่นี่ สองลูกทัวร์ลูกทัวร์ของเรากำลังมากำลังมาถ่ายรูปคู่กับแกะอยู่เจ้า ที่โมขนาดเลยดู มันมีแต่ตัวอ้วนเนาะ คนหนาขนาดเลยนะ
ตัวน้อยไปไหนเนี่ย
เพื่อนๆนี่คือบรรยากาศโดยรอบของ ฟาร์มแกะนะเจ้า หรือว่าอาข่าฟาร์มวิวที่หาเข้ามาแอ่วนี่นะเจ้า เดี๋ยวเราจะให้พอวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศารอบๆเลยเจ้า เราจะมองเห็นภูเขาแบบไกลๆเลยอะ แบบว่าเป็นลูกๆๆเลยเจ้า วิวงามขนาดแล้วก็มีลมพัดเย็นๆมาตลอดเลยเจ้า เพื่อนๆคนไหนถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาแอ่วพอนะเจ้า ที่ดอยช้างอำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายเจ้า งามแต๊ๆเลยเจ้า ก่อนกลับก่อนกลับแวะดูของฝากก่อน
นี่ร้านของฝาก ของฝากมาดอยจ้างก็ต้องซื้อจ้างนี่ก่ะ
เออวันที่สามนี่นี่บัวหิมะนี่เหมือนให้จิ้มว่า
เนาะจ้างนี่งามเนาะ
จิ้มหมูบัวหวานหวานนะ
ตัวตะไดอ่ะ
จ้างนี่ตัวตะไดบ่ฮะ
เต้า
เจ็ดสิบเก้าแล้วก็
เจ็ดสิบเก้าบาทนะฮะก่ะ
เนี่ย
ซื้อคนกำเป็นกำน้ำ
จ้างให้น่ะจ้างไทยดิ
มีจ้างใด
มีจ้างเมืองจ้างไทยมีจ้างเมืองน่ะ
ไหน
น่ะจ้างไทยน่ะ
น้อยน้อยน้อย
จ้างอันนี้จ้างไทย อันไหนจ้างเมียงก็ อันบ่ได้จ้างเมียง มันจะได้มาแตกต่างกันจะได้เนี่ยจ้างนะฮะขนาดได้จ้างของฝาก
ฝากอีไทยสักตัว
เอาไปคนตัวกะ
เอาตัวใด
ก็จะเอาตัวสีดำตัวสีดำงามแล้วสีไหนสีไหนงาม อยู่ร้านขายของฝากเจ้า เวลาเรามาดอยจ้าง ของฝากที่เรา คาดมาได้คือต้องเป็นตุ๊กตาจ้างนะฮะค่ะงามขนาดเลย อันโอ้ราคาบกแปลงอันเซาห้าบาทเจ้า มีหลายสีตัวเด้อ งามๆทั้งนั้นเลย ฝนซื้อไปหรือยัง ฝนซื้อไปฝากลูกหรือยัง
ซื้อไปฝากแล้วเจ้า
เหรอ
ตัวเดียวเจ้า
เอาตัวนี้ลูกสามคนอ่ะซื้อฝากตัวเดียว
เจ้าเอาตัวเดียว
นี่เจ้างามขนาดเลยเจ้า อย่าลืมนะคะ มาแอ่วดอยจ้างก็อย่าลืมมาซื้อจ้างกันตัวเนอะ
ตัวก็หน้าห้างน่ะตัว
ทุกคนเจ้า พอเราเที่ยวดอยจ้างเสร็จแล้วนะเจ้า เราก็จะออกจากดอยจ้างแล้วเราจะลงไปดูวิว ดูเขื่อนแม่สวยนะเจ้า เดี๋ยวเราจะแวะดูที่เขื่อนแม่สวยนะเจ้า รอดู อี พี ต่อไปนะเจ้า